เขาสั่งให้ทำยัง
ปานวาลีรูปแบบที่หนึ่ง
ไม่ใช่ปลาสนี
ปานอัศนีรูปแบบที่หนึ่ง ฮึด ต่อไปปานรูปแบบที่สอง
อะไรนะ
รูปแบบที่สอง
โอ้ ไม่รู้อ่ะ มันหัว
อะไรนะสายน้ำไร้จุดจบ
ไม่ใช่ทำกันของฟ้าของเจนนี่ซื้อ
นะ
ฟ้าของเจนนี่ซื้อ อะไรนะมาเป็นพอกัน พอแล้วพอแล้วเขารู้ปานเดียว
อะไรต่อ
ปานเอ้ยไม่ใช่ปานยุครูปแบบที่หนึ่ง
เอ้าเร็ว
ไม่รู้อ่ะ ปานวายุเอ้ย
ท่าไม่ตายด้วยเร็วท่าไม่ตายไง
ยา มาสับปานรูปแบบเอ้ยมาสับปานรูปแบบที่สี่กินภาษาสองพัน แบบที่หก อะไรนะ
ปานวลีรูปแบบที่หก
ปานสัตว์ป่า มาสับปานรูปแบบที่หก ยา อัศนี สายฟ้า ช่วงพริบตาคุยยา
เอ้ย เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยอย่างเงี้ย ทำงี้ทำงี้
เจ็บ
ทำงี้
เจ็บไหม เนี่ยเหรอ
ทำงี้เนี่ยอย่างเงี้ย